สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจอยมาไลฟ์ในเพจนะคะครูจอยสั่งจิตพิชิตร้อยล้านนะคะ มาแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ <laughs> ไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวย เพราะอยากจะรวยก็เลยต้องเชื่อตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน กินกาแฟกันหรือยังคะ กินกันหรือยังคะ มาค่ะ ครูจอยนะคะ ขอจิบกาแฟก่อนนะคะ อร่อยมาก
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไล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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มันหน่อยนะ F ส่ง เอฟ ซี เข้ามาสิ confirm ขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงแป๊บเดียวค่ะ
เข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ
เป็นของ
ทักทายกันได้เลยค่ะทุกคน
ถ้าใครอยาก
หอมแก้มสวยๆ กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ เฮ้เฮ้เฮ้ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้
มีของมาแถม คือการหอมแก้ม เป็นของชำรวย ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆ กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันที
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
F สอง F สี่
ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียว
เข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 
รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม โอเคนะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ
เข้ามาแชท
ขออนุญาตดูตัวเองสักครู่เดียว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้เลยนะคะ โอเค
เข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้า แชทรีบแชทรีบแชทเพราะมีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 
เฮ้เฮ้ จบเพลงนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะทุกคน นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งร้อยล้านคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ
แก๊งซ่าแซ่บทุกสี เนี่ยแหละแก๊งนี้ ตัวสร้างสีสัน
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สักครู่เดียว <laughs> สักครู่เดียวนะคะ สวัสดีค่ะครูจอยสั่งจิตพิชิตร้อยล้านนะคะ ไลฟ์ในเพจแห่งนี้นะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมแชร์ไปใน Facebook ไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะ วันนี้นะคะเขายังไม่ได้ให้เราแชร์ไปแต่ครูจอยแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆได้นะคะ ไม่ทราบว่าคนอื่นเป็นเหมือนกับครูจอยหรือเปล่านะคะ อืม แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่ได้เป็นปัญหาหรืออุปสรรคนะคะ ในการที่เราจะออกมาไลฟ์นะคะ อ่า วันนี้เสียงครูจอยจะแหบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ก็คิดถึงทุกคนนะคะ เมื่อวันก่อนหลายวันเลยนะคะ ไม่ได้ออกมานะคะ พยายามฝึกฝนตัวเองเรียนรู้ตัวเองนะคะ ทำงานหลังบ้านอยู่นะคะ เออ ขอจิบกาแฟอีกนิดเดียวค่ะ <laughs> ใครยังไม่กินบ้างมากินด้วยกันค่ะ อร่อยมากนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ครูจอยรูปร่างดีนะคะ หุ่นเป๊ะนะคะ หน้าตาสดใสร่าเริงมีความสุขนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆ อันนี้ครูจอยแถมให้ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากนะคะ อืม คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆนะคะ เป็นแคปชั่นที่ทำให้ครูจอยมีความรู้สึกว่าครูจอยมีแรงบันดาลใจมากเลยนะคะ เพราะในอดีตนะคะครูจอยเป็นคุณครูสอนเด็กอนุบาลนะคะ ทุกคนสอนทั้งหมด สิบเอ็ด ปีด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นลาออกมาเป็นแม่ค้าแม่ขายเป็นแม่ค้าขายโรตีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้คะ ปัจจุบันนี้นะคะครูจอยก็เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครูจอยเป็นเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองตลอดนะคะโลดแล่นอยู่ในวงการออนไลน์นะคะครูจอยทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เพื่อเพื่ออะไรคะครูขาเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเรียนหนังสือจบแค่ปริญญาตรีแล้วทุกอย่างมันจบหมดไม่ใช่ค่ะทุกคน การเรียนรู้นะคะ คุณสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตของเราเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีวิธีคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่า หรือคุณจะมีวิธีคิดที่จะเปลี่ยนโลกและโลกในปัจจุบันนะคะ ให้เท่าทันกับยุคปัจจุบันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนี้นะคะทุกคนนะคะจะวิ่งเข้าสู่โลกออนไลน์นะคะครูจอยคนหนึ่งก็วิ่งเข้าสู่โลกออนไลน์เหมือนกัน ด้วยการฝึกฝนตัวเองนะคะ ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะ สิ่งไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ไปเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าหามาเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะครูจอยเป็นคนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองตลอดนะคะ แล้วก็ในสิ่งสำคัญก็คือการที่เราจะออกมาไลฟ์สดนะคะ เราต้องมีหัวข้อในการไลฟ์สด เราจะต้องมีเนื้อหาในการไลฟ์สด เหมือนวันนี้นะคะครูจอยไม่ได้มีเนื้อหาเยอะนะคะ แต่ครูจอยคิดว่าในสิ่งที่ครูจอยทำครูจอยต้องทำให้ตัวเองเอ่อเขาเรียกว่าออกมาพัฒนาออกมาเพื่อแบ่งปันนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องๆนะคะครูจอยตอนนี้ครูจอยก็เป็นรุ่นพี่แล้วเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังเป็นรุ่นน้องของรุ่นพี่นะคะ ทุกคนครูจอยก็ต้องเรียนรู้ค่ะ สวัสดีค่ะครูจอยต้องเรียนรู้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆครูจอยจะออกมาไลฟ์สดโดยที่ไม่มีหัวข้ออะไรเลยไม่ใช่ค่ะ การที่คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆก็คือความสุขสนุกเบิกบานนะคะ ที่ไหนก็คือที่ตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขในการไลฟ์สด เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขในการที่เราพูดแล้วเรามีความรู้สึกว่าอู้ฉันพูดได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เริ่มต้นจากศูนย์ แต่ จะให้เราหยุดอยู่ที่ศูนย์มันก็ไม่ใช่นะคะ การเริ่มต้นที่ดีนะคะ ก็คือการที่เปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยน mindset ตัวเอง เปลี่ยนความคิดตัวเองนะคะอ่าเริ่มเปลี่ยนความคิดตัวเองปุ๊บนะคะ คุณจะมีสิ่งใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นกับเรานะคะ เพราะเรามองหาแล้วเราก็จะมองเห็น สมมุติเราเราโฟกัสที่อยากจะเป็น ทำอยากอยากจะเป็นหรืออยากจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์ หรืออยากจะทำออนไลน์เงี้ย คุณก็ต้องไปเรียนรู้ก่อนถูกต้องไหมคะอ่าไปเรียนรู้ก่อนไป ไปดูว่าเขาทำแบบไหน คนขายออนไลน์เขาขายยังไงให้ยอดปังนะคะ ขายแบบไหนขายยังไงทำอย่างไร เราเรียนแบบเขาไปแกะรอยเขานะคะ คุณจะต้องมีไอดอลเป็นของตัวเองเหมือนครูจอยครูจอยจะมีไอดอลเป็นของครูจอยก็คือแม่ครูสิตานะคะครูจอยจะฟังคลิปแม่ครูนะคะ เรียนคลิปกับแม่ครูนะคะ สิ่งไหนที่ครูจอยไม่เข้าใจครูจอยก็จะเข้าไปใน YouTube นะคะ แล้วก็ search นะคะ ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้จะขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เราเข้าไปเรียนรู้ในจุดที่เราอยากจะรู้นะคะ เห็นไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินในการที่เรียนนะคะ แต่เราสามารถเรียนรู้จากคลิปฟรีได้นะคะเดี๋ยวนี้คลิปฟรีมีเยอะแยะเลยค่ะทุกคน มีเยอะมากนะคะครูจอยก็พยายามปรับตัวเองตัวเองนะคะ adapt apply เพื่อเพื่ออะไรเพื่องานที่เราทำนะคะ เราจะได้เป็นเป็นคนที่เก่งขึ้น เป็นคนที่ถ้ามีคนเข้ามาดูเราปุ๊บโอ้ผู้หญิงคนนี้เก่งจังเลยนะคะ เราไม่ได้บอกใคร แต่เราบอกตัวเองว่าเราก็เก่งเหมือนกันนะคะ เราก็ทำได้เหมือนกัน เราก็เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้เหมือนกัน สิ่งอื่นนะคะ สิ่งอื่นเหนือสิ่งอื่นใดก็คือความสุข ความสุขในการออกมาไลฟ์สด คุณไม่ได้ออกมาไลฟ์ด้วยความกดดันนะคะ แต่ออกมาไลฟ์ด้วยความสุขสนุกและก็เบิกบานนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ในหัวสมองเราเพราะเราเรียนรู้เยอะ ครูจอยไม่ได้เก่งในอดีตนะคะแต่ปัจจุบันครูจอยจะเรียนรู้เยอะแล้วก็ฝึกทำซ้ำถี่บ่อยนะคะอ่าฝึกทำเป็นพันครั้งคุณก็จะเป็นคนที่อัจฉริยะนะคะฝึกฝนฝึกทำนะคะคนเก่งเก่งไม่กลัวกลัวไม่เฮงคนเก่งที่ว่าเฮงแล้วนะคะ สู้คนที่ทำถี่ทำถึงไม่ได้นะคะอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้ออนไลน์นะคะแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวเองนะคะ ก่อนที่เราจะทำ ออนไลน์ คุณจะต้องดูตัวเองก่อนว่าคุณชอบแนวไหน ชอบแบบไหนชอบยังไงทำสิ่งนี้แล้วเรามีความสุขใช่ไหมทำสิ่งนี้แล้วมันใช่ตัวเราหรือเปล่ายึดตัวเองเป็นหลักนะคะทุกคนการขายออนไลน์คุณต้องยึดตัวเองเป็นหลักว่าคุณชอบอะไรเหมือนกูจอยกูจะชอบกินกาแฟนะคะชอบกินกาแฟแต่เหนือคำว่ากาแฟก็จะมีสินค้าตัวอื่นเหมือนกันแต่ครูจอยจะเอาเอากาแฟเป็นหลักนะคะเพราะคนส่วนใหญ่ จะกินกาแฟถูกต้องไหมคะอ่า คนส่วนใหญ่กินกาแฟเป็นหลักครูจอยก็กินกาแฟกินกาแฟแล้วมันดีอย่างไรอ่าเรามากินมาใช้ให้ดูทุกวันมีรีวิวให้ดูใน Facebook นะคะแล้วก็ไปตามสื่อต่างๆในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ TikTok YouTube เพจ ไลน์ ไปได้หมดค่ะทุกคนเออขึ้นอยู่กับว่าคุณทำถี่ทำถูกทำถึงหรือเปล่าสิ่งที่เราทำนะคะครูจอยเป็นคนหนึ่งที่ในอดีตคิดว่าเฮ้ยแล้วที่เราทำเนี่ย เราจะได้อะไร เคยคิดนะคะแต่ในความในในความคิดของครูจอยครูจอยคิดว่า แล้วเราจะคิดทำไมในเมื่อเราต้องต้องต้องการและปรารถนาที่จะทำมัน เราต้องการและปรารถนาในสิ่งนี้คือมันใช่ตัวตนของเราแล้วไม่ต้องคิด อ่าไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดมากถ้าจะไลฟ์สดไลฟ์เลยถ้าจะทำวิดีโอทำเลยจะดีไม่ดีนะคะมันอยู่ที่การทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามจนถึงครั้งที่สิบครั้งที่ร้อยครั้งที่พันแล้วคุณจะเป็นคนเก่งมันอยู่กับว่าการลงมือทำของคุณน่ะทำแบบถี่ ทำถึงทำบ่อยทำสม่ำเสมอทำด้วยความสุขหรือเปล่าทำด้วยตัวของตัวเองหรือเปล่าเราต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะทุกคนเมื่อไหร่ที่เราเป็นตัวของตัวเองอะไรก็ง่าย ง่ายและสบายนะคะผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนราวปาฏิหาริย์เลยค่ะทุกคนครูจอยไม่ได้ขายใครเลยนะคะครูจอยแค่กินใช้สินค้าให้ดูรีวิวให้ดูก็มีคนทักมาหาครูจอยแล้วนะคะ นะคะทีนี้ถามว่าในสิ่งที่ครูจอยทำเนี่ยครูจอยได้หรือยังคะได้แล้วค่ะทุกคนอ่าครูจอยได้แล้วครูจอยบอกแล้วไงคะการที่เราทำรีวิวหรือการที่เราไลฟ์ Facebook หรือการที่เราทำวิดีโอนะคะการที่เราแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้กับผู้อื่นได้รับรู้ให้กับคนคนหนึ่งที่อยากทำออนไลน์แต่ไม่รู้จะมีจุดเริ่มต้นอย่างไรแต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วทำแบบทั้งๆที่ครูจอยทำไม่เป็น ทำทั้งๆที่ครูจอยทำไม่เป็นจนปัจจุบันนี้ครูจอยทำเป็น เก่งขึ้นในระดับหนึ่งและเก่งขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะเราทำถี่ทำถูกทำถึง แล้วเราทำเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง เราคุยอยู่คนเดียวไม่ได้คุยกับใคร เราชื่นชมตัวเองนะคะ จงเป็นนักชื่นชมตัวเอง ชมเชียร์ตัวเองนะคะ ตัวเองเก่งตัวเองสวยตัวเองโอ้เก่งมากๆนะคะทำอะไรก็ง่ายๆสบายๆ เงินไหลเข้าทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงินเข้ามาหาเราแบบง่ายๆสบายๆ แค่นี้ค่ะ อืม แค่นี้เอง ครูจอยทิ้งทวนนิดนึงนะคะ ก่อนที่ครูจอยจะมาไลฟ์ได้ขนาดนี้นะคะ ครูจอยฟังคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันเลเวลหนึ่งของแม่ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ ฟัง ทำแล้วได้ผลลัพธ์นะคะทำนะคะทำถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปย้อนใหม่นะคะ เพื่อเปลี่ยนน้ำในตัวเราใหม่นะคะ ในอดีตน้ำเราจะเป็นสีดำสีเทาๆทึมๆนะคะ แต่เราเปลี่ยนตัวเองให้ตัวเองเป็นสีขาวขึ้นใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นนะคะครูจอยขอบคุณคลิปมหากาพย์มากๆทำให้ครูจอยเจอชีวิตใหม่ทำให้ครูจอยมีความสุขทำให้ครูจอยรู้ว่าตัวตนของตัวเองจริงๆคืออะไรทำให้ตัวเองมีความมีความรู้สึกว่าทำไมฉันเป็นคนที่โคตรของโคตรของโคตรโชคดีแบบนี้นะคะอ่าเห็นไหมเห็นไหม คุณทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณยึดติดกับสิ่งรอบข้าง คุณจะไม่มีวันได้ทำเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราลงมือทำอะไรสักอย่าง ทำด้วยตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อถือในตัวเองว่าฉันเป็นคนทำได้ ฉันเป็นคนเก่งนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูจอยพูดนะ แต่พิสูจน์ด้วยการลงมือทำนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็ขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้ครูจอยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครูจอยด้วยสำหรับวันนี้นะคะ โอเคนะคะ จิบกาแฟนิดนึง อย่าลืมทานกาแฟที่ดีต่อสุขภาพนะคะ อร่อยมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ